สวัสดีครับตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 508 คำถามเหมือนจะมีอยู่3ข้อด้วยกันนะครับ ข้อแรกนะครับสอบถามครับส่งมาตรา33มา25ปีแต่บางปีไม่ครบ12เดือนแบบนี้คิด25ปีไหมครับจะรู้ไปทำไมครับว่าคิด25ปีไหมรู้ไปก็ไม่มีประโยชน์ครับเพราะ การนับเขาไม่นับเป็นปีครับเขานับเป็นเดือนนะครับนับเป็นเดือนนะครับไม่ได้นับเป็นปี ข้อ2นะครับกรณีส่งมา25ปี6เดือนส่วน6เดือนตัดทิ้งหรือปัดขึ้นครับ ก็ย้อนกลับไปฟังคำตอบของข้อแรกครับเขานับเป็นเดือนคุณไม่ต้องมา25ปี6เดือนคุณนับเป็นเดือนมาเลย ไอปีที่ไม่ครบ มันก็จะไม่มีปัญหาครับเพราะการนับเป็นเดือนเดือนไหนไม่ได้นำส่งก็ไม่ได้นับเดือนนั้นแล้วคุณก็มาสรุปยอดสุดท้ายว่า ทั้งหมดมันคือกี่เดือนก็เอาจำนวนเดือนนั้นมาคิดย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเอาจำนวนเดือนไม่ได้เอาจำนวนปีนะครับมาข้อ3ครับสมมุติอายุ60แล้วรับบำนาญชราภาพมา1ปีแต่พออายุ61ได้น่าจะเป็นได้งานทำนะครับโดยไม่ส่งประกันสังคมผมยังได้บำนาญชราภาพ ต่อไหมครับ ได้ครับข้อ3เนี่ย คุณรับบำนาญไปแล้วแล้วคุณไปสมัครงานหลังอายุ60ก็ไม่มีสิทธิ์เป็นผู้ประกันตนมาตรา33ดังนั้นคุณไม่ได้กลับไปเป็นผู้ประกันตนแล้วคุณรับบำนาญอยู่บำนาญคุณก็จะรับต่อไปครับ ขอบคุณสำหรับคำถามครับใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถามแล้วพบกันใน EP ถัดไปครับสวัสดีครับ